ถนัดเพลงอะไรอะ
ส่วนมากผมเล่นเพลงเพื่อชีวิต
เพื่อชีวิตเหรอ
ครับผม
บัวลอยได้ไหม
โอ้ไม่นึกว่าพี่แอนจะชอบบัวลอยนะครับ
ไม่ พอดีเมื่อกี้ทานบัวลอยมา
พี่ชอบบัวลอยไงเมื่อกี้ทันบัวลอยมาพูดเล่นอะไรก็ได้ค่ะเพลงพิเศษใครก็ได้เพลงพิเศษ
ร้องเพลงนี้ดีกว่าครับร้องด้วยกัน
โอเค
เพลง กำลังใจ
อ๋อโอเคได้ได้ค่ะ
ในยามที่ท้อแท้นะครับ ไมโครโฟนดีกว่า
โอ้ไอ้ร้องด้วยไม่เอา ร้องไม่เป็นค่ะร้องไม่เป็นค่ะอยากฟัง
อ๋อครับ
เอาที่พี่แบบ
ครับผม
ฟังเพลงเอา
ยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะเพียง วันที่ชีวิต หมุนมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจสักคน ในวันที่โลกร้าง ความหวังให้ว่า มันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติม เพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่ม ต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดิน แห้งผาก
ปรบมือหน่อยค่ะปรบมือหน่อย ปรบมือดังๆหน่อย
ขอบคุณพี่แอนมากนะครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายอะไรคะ
ขายขนมถ้วยค่ะ
ขนมถ้วยขายไงคะ
5 อัน 20ค่ะ
20เหรอ
มีมันม่วง มีฟักทองมีขนมเผือกนะคะ
เอเอาไหมมันม่วงฟักทอง อันนี้เพิ่งทำใหม่ๆป่ะคะ
ค่ะทำใหม่ค่ะ
ได้ค่ะ ขนมถ้วยอันนี้เป็นมันม่วงข้างในอันนี้เป็นรสกะทิ
ค่ะอันนี้เป็นมันม่วงค่ะ ค่ะ
พี่เกดดูนี่
ร้อน
ได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอชุดหนึ่งเดี๋ยวภาพนิ่งเลย
อ๋อค่ะตัวนี้จะเป็นสาคู จะเป็นไส้เดียวกันแต่คนละแป้งค่ะ ตัวนี้จะไม่มีเนื้อนะคะ จะเป็นถั่วไชโป๊ค่ะ
อ๋อ เป็นหัวไชโป๊
ค่ะ
เจได้
ได้ค่ะ